โดนฝนนี่แล้ว ตั้งแต่หามาแต่เมื่อเช้าเป็นบ่นี่
จ้ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้ามา ได้ครึ่งตะกร้า เห็ดทานเอาเห็ดทานคือสีขาว หรือว่าเห็ดทานสีดำโมแมนบ่
สีขาวก็มีครับ
บ่ สามดอกสองสามดอกเนาะ เห็ดรวมเนาะ มันออกเห็ดรวมเนาะ สายตาเฉียบคมของเราเจอหนึ่งดอก ว้าว ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชอชาชาแนล เดี๋ยววันนี้มาที่ ผาชันเนาะ ตอนแรก ว่าจะมาดูน้ำท่วม แต่พอดีมาแล้วน้ำมันลดแล้วเนาะ น้ำท่วมทางเข้าผาชันเนาะตรงสะพาน แต่วันนี้มันลดแล้ว พอดีมาเจอ ชาวบ้านมาหาเห็ดเนาะเดี๋ยวจะตามไปดูเนาะ ว่า จะได้เห็ดอะไรมั่งเนาะ จะได้เยอะไหม อยู่ที่ผาชันเนาะ ก่อนจะถึง เสาเสลียงยักษ์ ทางเข้ามาเลยสะพานมาหน่อยเนาะชาวบ้านหาเห็ด มาดู ว่า จะได้เยอะไหมเนาะ ไปตามภูตามผานี่แหละ ตามหินน่ะ ถ้าเดินพลาดก็ได้แผลละงานเนี้ย เนาะ ออกจะมาแปลกหน่อยเนาะไม่ได้ไปปีนเขาเนี่ย ไม่ได้ไปปีนเขาไม่ได้ลงโขง มาหาเห็ด เจอบ่เจอบ่ เนาะ โอ้ยป่า กว่าจะได้เห็ดมาแต่ละดอก หน้ามืดเลยนี่ เนาะ
เฒ่าหมดแล้วจ้ะ
เท่าบ่เท่าบ่แหละ เฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดนาแล้ง
นี่บ่เพิ่งได้เมื่อกี้นี่บ่นี่
แม่น
โอ้ อย่างเดียวตามเพิ่นว่า ตามเพิ่นจักน้อยเนาะ ไปมาหน่อย ก็พื้นป่าเดียวกันนะเนาะ โอ้ ทางลงก็ลำบากนะเนี่ย หาทางลงไม่เจอวะเนี่ย
ผมเห็นผมเก็บเอาเบิด ไปเข้าไปเรียก
ไปตรงนี้ลงไม่ได้เนาะ มันยังเป็นที่สูงอยู่ หาทางลง เปลี่ยนบรรยากาศ มาหาเห็ดมั่งเนาะ หาเห็ดอยู่ที่ผาชัน วันที่ไป ภูสมุยก็ได้ ได้เข้าถลอกมาแล้วเนาะ วันนี้มา วันนี้มาผาชัน บ่เจอเป็นหมู่เป็นพวกเนี่ยบ่
เจออยู่จ้ะแต่ว่า
นานๆบ่จะเจอ ส่วนมากเฮ็ดอิหยังเนี่ยเจอเป็นหมู่เป็นพวก เนาะ
เอ้ยแต่เฮ็ดเป็นห่อเฮ็ดอันนี้
อ๋อ เนาะ โอ้ ช่วงนี้ว่าเห็ดรวม เห็ด ทุกชนิด ถ้ามันออกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทางลง คล้ายๆลงเขาแหละนี่ ลงลำบากเนาะ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ราบ เราจะหา เราก็เดินเดินเฉยๆไม่ได้หา
เดินหาเห็ดอยู่
ตามดูว่าจะไปเจอเป็น ออกเป็นหมู่เป็นอะไรรวมเยอะๆ ทางลง ลงยากเลย มันเล่นซ่อนหาเลยเนี่ย ตามไปดูเนาะ ตามลงมาถึงห้วยเลย เป็นป่าไผ่เนาะเดินลง มองหาข้างล่างไม่ค่อยเจอเนาะ ตรงนี้เป็นเป็นทางน้ำไหลเนาะ
เห็นมาเดียว
เนาะ น้ำมันไหลมาจากโน่นเนาะมีแต่หินเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนาะ ทับถมกันเยอะเลย ไหลลงมานี่เลยเนาะ
อยู่ไหนเนาะ แม่ไม่ไป พูดขึ้นไปจังซี่ ไม่ต้องเพิ่ม
เป็นได้เจอบอเจอบอ เดินลัดเลาะมาก็เจอเนาะนาข้าวนี่ออกรวงแล้ว เริ่มออกรวงแล้วเนาะ ตามหาเห็ด จะได้ไหม ตรงนี้มันไม่ใช่พื้นที่ราบ คล้ายๆตีนภูเนาะ คันเป็นคันหินนะเนาะ อ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เห็ดเพิง ดอกน้อยๆนี่วะเห็ดเพิงมือ มาเลี้ยงปันขนมยังก่อนเขาขาย เนาะโอ้ มีจักดอกอ่ะ โอ้นั่นนี่บ่ อันนั้นไข่มันบ่ โอ้ โอ้ กว่าจะเจอจักดอก กว่าจะเจอ โอ้ จะได้กินไหมเนี่ย หาทางขึ้น เจออีกดอกแล้ว เห็ดยังล่ะ ยังไม่เจอ เป็นกลุ่มเนาะ เป็นกลุ่มยังไม่เจอเนาะ สงสัยจะหมดเนาะ หรือว่ามันสายแล้วหลบ หลบแดด โอ้เห็ดเห็ดยังก็
เห็ดทานค่ะ
เห็ดทานโอ้นี่เนาะเห็ดทาน
เห็ดทาน
โอ้ ตรงนี้มีสองดอก
สามดอก
สามดอกสองสามดอกเนาะ เห็ดรวมเนาะ มันออกเห็ดรวมเนาะ
จ้ะ
เห็ดทานเอาเห็ดทานคือสีขาว หรือว่าเห็ดทานสีสีดำโมแมนบ่
สีขาวก็มีครับ
บ่ ทานเนาะ แปลกแต่ว่ามันเป็นสีขาว ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้มาแต่ละ ดอกเนาะ เห็ดเนี่ย ต้องอดทน กว่าจะได้ เพราะว่ามันออกไม่เยอะเนาะ ถ้ามันออกเยอะๆออกเป็นเป็นกลุ่ม ก็โอเคเนาะ แต่ถ้าออก อย่างเงี้ย น้อย ยากเนาะ ไปดูเห็ดหลังแร่ นี่เนาะ โอ้ นี่เห็ดหลังแร่เนาะนี่ นี่ดอกนี้กำลังน่ากินเลยนี่ดอกนี้ ดอกนั้นอาจจะโดนฝนเนาะ โดนฝนนี่เนาะ ตั้งแต่หามาแต่เมื่อเช้าเป็นบ่นี่
จ้ะ
ตั้งแต่เมื่อเช้ามา ได้ครึ่งตะกร้า เห็ดหลังแร่ เห็ดหางงัว
จ้ะ
โอ้แนวนี้สิ
หนอง
มันแต่กินได้อยู่
ได้
บ่ เออนี่เนาะ
หาหัว
เห็ดหน้าวัวเนาะ
มันเฒ่าบ่
มันแก่แล้ว นี่เด้เห็ดยังสันนี่ ด้วยสายตาเฉียบคมของเรา
เห็นเฮ็ดอันนั้น
ฮะ
เฮ็ดอันลังเลเฮ็ดหน่อเล
โอ้หลังแร่หลังแร่เนาะ
สวยงามเนาะ
นี่ไง ด้วยสายตาเฉียบคมของเราเจอหนึ่งดอก ว้าว ขนาดนั้นใช่
สวยงาม เจ้าเห็นเฮ็ดเขาไข่
นี่เนาะรถไฟรถไฟ สายด่วนด้วยนี่เนาะ อืมมันเถ่าแล้วที่ มัน เนาะอยู่นานแล้วก็เปื่อยแก่แล้วเนาะ แก่มันเฒ่าแล้ว ทิ้งไว้เป็นเชื้อต่อ เป็นไรของมันนะ ขึ้นไปไม่ได้มันพลิกตัวเนาะ โอ้นี่ก็มีเนาะ เห็ดอะไรยังเนาะ เห็ดอะไร เห็ดหลังแหล่ แม่นบ่ เห็ดคาดิน ผิดอีกแล้ว ไม่ชำนาญเรื่องเห็ดเนาะ
แล้วเราพอไปที่ไหน
ก็มีเนาะ วัดสิมีก็แนวนี้ก็มีเนาะ ถ้าจะเจอตรง
ที่ลังเล
เห็ดหลังแร่หลังแร่เนาะ กว่าสิได้เนาะ จะได้เห็ดหลังแร่นี่มีดอกสองดอกสามดอก นี่เนาะ
โอ้มัน
นี่เนาะโอ้ ออกเป็นหมู่เป็นพวก
ขาด
โอ้เนาะ หมดแล้ว แสดงว่าออกเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะตรงนี้ หลังแร่โอ้เยอะ อืม ถ้ามันออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เยอะ นะ เดินมาเมื่อกี้นี้ ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีอยู่เนาะแต่ไม่เยอะ นิดหน่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ได้เป็นตะกร้า อ๋อเนาะ เรื่อยๆเรื่อยๆ มีอยู่สอง มีอยู่สองดอกเนาะ เราก็เดินไปต่อเนาะ นี้แดดกำลังเริ่ม กำลังเริ่มมีแดดแล้ว นี่จะมาดูเนาะตอนนี้เอามารวมกันแล้ว กับตั้งแต่เช้ากับเมื่อกี้นี้เนาะ มาดูกันว่านี่ไง อันนี้ นี่ตะกร้าเนาะ โอ้ สองตะกร้าเลยเนาะ เห็ดเห็ดรวมเนาะ เขาเรียกเห็ดรวมเนาะนี่ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้เนาะเมื่อกี้นี่ไปเมื่อกี้ได้นิดหน่อยเนาะ ครับ เขาได้เรียกว่าเห็ดรวม
อยู่ทางใดสันรอหมู่อยู่
นี่ครับสรุป นี่เนาะ ทางหาตอนเช้าแล้วก็หาเมื่อกี้นี้เนี่ย ได้สองสามตะกร้าเนาะอีกคนยังไม่มาเนาะ จากโน่นเนาะเอาเอา ตอนนี้สิไปใส่ต่อสิไปใส่ต่อ
ไม่ใช่ละ
ไปทีแล้ว
คุณละโง่ไปทางบ้าน
ทาง
อ๋อ
ทางเขา
มาเนาะอันนี้เป็น
เขาบ้านหมดแล้ว
มาหาเห็ดเนาะมาหาเห็ดมาเจอพอดีตามตามไปดูเนาะ
ก็ดอกไม้
ก็ได้
เอาผู้น้อย
ภาพมาให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ แล้วก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูอีกเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับอ้าวบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยอ่าเด้อวันนี้เด้อ โอเคเนาะ นี่แหละครับ ชีวิตหาเห็ด สรุปง่ายๆก็หาง่ายๆคือไปหาที่ตลาดเลย ไม่ต้องยากไปตลาดหาง่ายสุดเนาะ
ปลากระดงอยู่
ครับ